อาสกิโมอา
ฉันมาจากศูนย์ พักพิงสัตว์
อิงาคุริเลโตะ
มันเร็วไปสองหมื่นปี
ฉันชื่อโทบะไรฮะ เจ้านี่เอาไว้ฟันสัตว์ประหลาดนะยะเฮ้ย ริคุริคุ
ริคุคุง
ชื่อของฉันอาซากุระริคุมัวแต่อยู่เฉยๆ ชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไง ต้องหาให้พบให้ได้เลย สิ่งสำคัญของเราน่ะ
อุลตร้าแมนจี๊ด
ตอนที่ สิบสาม
Ultraman Arc.
อุลต
แมนเบเรียลที่ฟื้นขึ้นมาได้ต่อสู้กับอุลตร้าแมนซีโร่และหน่วยพิทักษ์อวกาศอย่างไม่รู้เบื่อ
ระเบิดทำลายมิติเวลาทำงาน
และท้ายที่สุดจากผลการระเบิดมิติเวลาของเบเรียล ผลจาก Crisis Impact นั้น ก็ทำให้อวกาศที่อยู่มายาวนานแห่งนี้จบสิ้นลง แต่ว่ายอดมนุษย์ในตำนานอุลตร้าแมนคิงได้หลอมรวมร่างตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับอวกาศ เพื่อยืดเวลาของการล่มสลาย แล้วพลังกับปณิธานของคิงที่กระจายไปทั่วอวกาศ ก็กลายเป็นพลังงานที่เรียกว่ารังสีวัยเยาว์และกำลังฟื้นฟูบาดแผลของอวกาศ
สไตร อีกแค่ลูกเดียวก็จบเกมแล้วล่ะนะ
เฮ้ย ฮึม อ่ะ
ริคุกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
อะไรเหรอ ก็เห็นอยู่ว่าเล่นเบสบอล แบบดอนชายตอนที่ สี่สิบสามศึกดวลลูกบอลเพลิงดอนชายปะทะทีมปีศาจ เราก็เลย
เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าเล่นกีฬาในนี้มันอันตรายค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเอาแล้วนะเปก้า ไม่สิ ท่านเขาเบสบอล
มาเลยดันชาย
จะขว้างแล้วนะลูกตรง ดอนชายสเตรท
ยะ
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ว้าว
ฮะ เอา
เออ
เออคือ เออขอโทษนะแรมเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยโอ้ยก็ก็ก็ยังชั่วเออปลอดภัยดีสินะ
ระบบกลับคืนสู่ค่าเริ่มต้นแล้ว ฉันคือระบบจัดการและรายงาน แล้วพวกคุณล่ะคะ เป็นใคร
เอ๋
เอ๋
ฉันไปมาแล้วล่ะ ที่ที่เบเรียลอยู่นะ
ค่ะ
โรงพิกัดที่พวกเธอระบุมา มีห้องมิติที่น่าจะเป็นฐานของเบเรียลอยู่จริงๆ
หมหมายความว่า คุณกับเบเรียลก็
แล้วสุดท้ายฉันก็ไม่ได้เจอกับมันหรอก
เอ๊ะ งั้นที่ไปก็ไม่มีประโยชน์เลยสิคะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ อย่าบอกว่าฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ คราวหน้าถ้ามาใช้งานกันแบบนี้อีกอะไม่เอาแล้วนะ
เออ แต่แต่แต่ว่ายังไงก็
โลกนี้มีจี๊ดอยู่แล้วนี่ไปขอให้เขาช่วยสิ
อืม เรื่องนั้นน่ะ
เฮ้ยเธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าตัวจริงของ อุลตร้าแมนจี๊ดน่ะเป็นใคร
อันตราย โมอา
ริกคุงคือ จี๊ดเหรอ
ความเห็นที่มีต่ออุลตร้าแมนจี๊ด ในองค์กรเรายังเถียงกันไม่จบเลย หลายคนบอกว่ายังไม่ควรให้ความเชื่อใจเขานะ
สุดท้ายองค์กรมันก็คือแหล่งรวมคนหลายแบบ อย่างน้อยถ้าเธอเชื่อคนนึงก็
ฉันเชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ว่า ใครจะพูดว่ายังไง ริกคุงก็คือริกคุงแหละ <laughs>
ฮะ อย่างนั้นเหรอ
อืม
ฟังนะ เธอชื่อเรม
อ๋อ
และฉันชื่ออาซากุระริคุ
อ๋อ
เป็นเจ้านายของเธอ
เออ
เข้าใจไหม ฮะ
เรม และคุณคือเจ้านาย
เฮ้
โอ้ย
ยไม่ได้ผลเหรอ
แบบนี้คือสูญเสียความทรงจำสินะ
ถ้าเขาลืมไปหมดแล้ว
ฮะ
ก็คงต้องป้อนข้อมูลใหม่ตั้งแต่ต้นล่ะ
อ๋อ
เธอเป็นคนบอกฉันเองนะ บอกว่า ฉันเป็นอุลตร้าแมนน่ะ
ฐานแห่งนี้ master มันถูกโอนให้แก่คุณแล้วค่ะ เครื่องสำหรับ Fusion Rise Riser ค่ะ หลังจากเริ่มใช้งาน Riser คุณจะกลับคืนสู่ร่างเดิมของคุณ และสามารถใช้พลังได้ตามที่ต้องการ เพราะว่า master ของเราคือผู้ที่ได้รับสืบทอดยีนอุลตร้าแมน
ในตอนนั้นเธอทำให้ฉันรู้ถึงโชคชะตาของตัวเอง ทำให้ฉันรับรู้ถึงมัน
ได้ยินหรือเปล่าคะริคุ
อ๋อโอเคเลย
โปรดตั้งชื่อเรียกหลังจาก Fusion Rise ด้วยค่ะ
เอ่อจี๊ดอุลตร้าแมนจี๊ด ส่วนเจ้านี่คือจี๊ดไรเซอร์ มัวแต่อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไง You go I go Here we go
ฟิวชั่นไร
เอาแล้วนะพร้อมลุยยา ยา จี
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเบเลียว อุลตร้าแมนจี๊ดพริมิทีฟ
อุลตร้าแมนจี๊ดพริมิทีฟ คือแสงสว่างดวงแรกที่ฉันได้มา เรกิ้งบาร์
อุลตร้าแมน จี๊ด
Ultraman Tiga Multitype! Ultraman Zero! Ultraman Blazer! Ultraman Geed Primitive! Ultraman Tomica U T C Series coming!
นั่นคือ
อุลตราแคปซูล เพราะพวกเราต่อสู้ด้วยกันมาตลอด ถึงได้แคปซูลทั้งหมดนี่มายังไงล่ะ พอจำได้บ้างไหม
ข้อมูลมีไม่เพียงพอค่ะ
ไปไปไปกล้าว่าเล่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นตามที่ไรห้าบอกดีกว่านะ อ่ะ
Fusion Rise
ความกล้าจงลุกโชติช่วง จี
อุลตร้าเซเว่น อุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนจี๊ด โซลิดเบอร์นิ่ง
ฟังนะเรมนอกจากพริมิทีฟแล้วจี๊ดยังมีอีกหลายร่างเลย เริ่มจากร่างที่ fusion rise ด้วยแคปซูลของเซเว่นกับเลโอ Solid Burning พอเปลี่ยนเป็นร่างนี้ร่างกายก็จะแข็งแกร่งขึ้นพลังโจมตีก็รุนแรงขึ้น
จำได้ว่าตอนนั้นนายสู้กับดาร์กลอบซีโร่สินะ
ใช่ใช่สุดท้ายก็เอาชนะมาได้เพราะพลังของ Solid Burning นี่แหละ ไตรบูส
Fusion Rise
คอยดูนะตะลึงแน่ จี
อุลตร้าแมนฮิคาริอุลตร้าแมนคอสมอสอุลตร้าแมนจี๊ด อัคโลสแมชเชอร์
ต่อไปก็ร่างที่ fusion rise ด้วยแคปซูลของฮิคาริกับคอสมอสอโครสแมชเชอร์สินะ
จำได้ว่าใช้ดาบแห่งแสงได้ด้วยนี่
Smash Beam Blade สินะ แล้วก็มีท่า Smash Moon Healing ทำให้สัตว์ประหลาดที่กำลังคลั่งสงบลงได้ด้วย Smash Moon Healing จิตพลอ
จี๊ดน่ะเขามีอาวุธด้วยนะ
อาวุธเหรอคะ
มันมีชื่อว่าจี๊ดคลอ
อันนี้เรมก็รู้จักมาก่อนนะเพราะตอนที่จี๊ดคลอปรากฏครั้งแรก เธอพูดออกมาว่ามาถูกจังหวะ
Shift into maximum.
Diffusion Shower เจอศัตรูแบบไหนก็ไม่แพ้ เป็นสุดยอดอาวุธเลยอ่ะ
แต่ว่ามันต้องมีการฝึกฝนด้วยนะ
เออจะพยายามครับ เป็นไง เริ่มนึกออกบ้างแล้วหรือยัง
เออ
เก็บข้อมูลของอุลตร้าแมนจี๊ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ยังจำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นค่ะ
โอ้ย งานนี้เหนื่อยแน่ๆเลย
อ้าว ทุกคนเป็นอะไรไปเหรอครับ
เข้าใจแล้ว ในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องป้อนข้อมูลของฉันเข้าไป มันถึงจะได้เรื่อง
ถ้างั้นก็เล่าตอนที่คุณเรโตะกับซีโร่พบกันให้เรมฟังหน่อยสิ
ได้ ตอนนั้นน่ะ
อันตราย เฮ้ย
เพื่อช่วยชีวิตเรโตะที่กำลังบาดเจ็บใกล้ตาย ฉันเลยจำเป็นต้องหลอมรวมร่างกับเขานายพยายามจะช่วยเด็กนะใจกล้าไม่สมกับหน้าตาเลยนะเพื่อทำงานบนโลกอยู่แล้วล่ะ
ตอนที่ แต่ ที่จริงฉันก็ต้องการร่างสถิต
ดังนั้นผลที่ออกมาก็เลยถือได้ว่า win-win ทั้งสองฝ่าย
ฮะฮะฮะ
วินวิน
ฮะ นี่อะไรอ่ะ
แน่นอนว่าฉันไม่ได้เอาแต่พักเฉยๆนะ
ยะ
ถ้ายืมร่างเรโตะมาใช้แปลงร่างฉันจะกลายเป็นอุลตร้าแมนซีโร่นักรบไร้เทียมทานทันที
เรียกว่าไร้เทียมทานเลยเหรอ
ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะไรฮะ
เออ ไม่มีอะไร
ฉันคือซีโร่ อุลตร้าแมนซีโร่ ก็ ปกติฉันก็เก่งอยู่แล้วอะนะกิงกะแต่ด้วยพลังของ New Generation Capsule ทำให้ฉันมีพลังเพิ่มมากขึ้น Victory X และกลายร่างเป็นอุลตร้าแมนซีโร่บียอนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม
Neo Fusion Rise
ฉันไม่มีขีดจำกัดหรอก ยะ
New Generation Capsule Alpha Beta อุลตร้าแมนซีโร่บิยอน
ควอโทรสลักเกอร์ บาร์กี้คอรัส เป็นไง คุณเจคอมพิวเตอร์ ป้อนข้อมูลความเก่งกาจของฉันให้ครบด้วยล่ะ
ค่ะ รับทราบแล้วค่ะ
อืม
อุลตร้าแมนซีโร่แข็งแกร่งเหนือชั้น มั่นใจเกินเหตุ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอานะเอานะเอานะ
เพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอฮะฮะ
ตอนนี้เรมก็คงจะเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเปก้าฟังต่อเอง
ฮะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิยังไม่จบเลยความเก่งของฉันน่ะ
ความเก่งเหรอโอ้
จะบอกเจ๊คอมพิวเตอร์
อะไรฮะ
พลังของ Little Star บรรจุอยู่ในแคปซูลแต่ละอันสินะ
อืม
Little Star รบกวนขอข้อมูลด้วยค่ะ
Little Star ก็คือผลึกพลังงานประหลาดที่อยู่ในร่างของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะ
ใช่ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะบอกข้อมูลลับเฉพาะเท่าที่รู้ให้ก็แล้วกัน ฟังนะ Little Star ที่ปรากฏในช่วงที่ผ่านมา มันมีพลังพิเศษของนักรบอุลตร้านะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ
Little Star ของเด็กสาวที่ควบคุมไฟได้ เป็นพลังของอุลตร้าแมนเลโอ ผู้มีวิญญาณนักสู้อันร้อนแรง ส่วนของเด็กชายที่ใช้ barrier แสงป้องกันตัวเองเป็นพลังของอุลตร้าเซเว่นผู้มีร่างกายสุดแกร่ง ของมนุษย์ดาวพิษที่เอาดาบแสงมาใช้เนี่ยเป็นพลังของอุลตร้าแมนฮิคาริที่เป็นนักดาบด้วย พลังรักษาที่สัตว์อวกาศแสนน่ารักอย่างลูน่าเคยใช้ เป็นพลังเยียวยาของอุลตร้าแมนคอสมอส
พ่อคะเร็วๆสิ
และพลังที่มายุลูกสาวฉัน
ลูกสาวผมต่างหากครับ
เฮ้ย จู้จี้จังเรโตะ
หวัดดีจ้า
พลัง teleportation ของมายุ
ไม่เอา
เป็นพลังเดินทางข้ามมิติของฉันเองนั่นแหละ
งั้นพลังของคุณซุยก็
ใช่ เนตรพันลี้ของอาซากุระซุยเป็นพลังของเจ้าพ่ออุลตร้าที่มองเห็นทุกๆอย่าง
พอ Little Star มาอยู่ในแคปซูลแล้ว จะกลายเป็นแคปซูลของอุลตร้าแมนที่มีพลังพิเศษนั้น ใช่หรือเปล่า
ก็ตามที่นายเข้าใจนั่นแหละ
พลังของ Little Star ที่ทำให้แคปซูลทำงาน คือเป้าหมายของเจ้าหมอนั่นสินะ
ฟุคุอิเดะ เค
ฟุคิเดะเค เจ้าหมอนั่น มันเอาเรื่องของฉันกับพวกพ้องอย่าง Ultimate Force Zero ไปเขียนเป็นนิยายเฉยเลย ที่ร้ายที่สุด คือพวกฉันในนิยายเรื่องนั้น ถูกวางบทให้เป็นตัวร้าย
เขาเป็นใครกันนะ ดูเหมือนว่าตอนนั้นจะเรียกสัตว์ประหลาดออกมาด้วยนี่
กาเล็กตรอน
เป็นใครก็ช่าง แต่หมอนั่นฆ่าพ่อแม่ของฉัน เพื่อให้ได้ Little Star มาครอบครอง มันเป็นศัตรูของฉัน
ไม่ใช่แค่ไรฮะหรอก หมอนั่นก็มีส่วน มีส่วนเกี่ยวข้องกับโชคชะตาของฉันเยอะมาก
ฉันจึงขอยืมยีนของท่านเบเลียนมา เปิดห้องทดลองของตัวเอง และสร้างร่างชีวิตที่แปลงเป็นอุลตร้าแมนได้ ใช่แล้ว บุคคลที่ว่าก็คือเธอยังไงล่ะ ท่านเบเรียล โปรดให้ผมยืมพลังของท่านด้วยครับ คิงโจ เซตตัน เท่านี้ก็จบสิ้นละนะ
Fusion Rise คิงโจเซตตัน อุลตร้าแมนเบเลียว เบลาเนียมเซตตัน
ฉันจะต้องปกป้องเมืองนี้ให้ได้ นี่คือ ความตั้งใจของฉัน
จงสำเนียกเอาไว้ซะด้วยว่าตัวตนของแกนั่นแหละที่ทำให้คนมากมายต้องโชคร้าย
เข้มแข็งหน่อยสิริคุ ริคุ ชื่อนี้ฉันกับภรรยาเป็นคนช่วยกันคิดเองไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคแบบไหนก็จะต้องกลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งแน่นอนพวกฉันสองคนคิดแบบนั้น
ผมจะต้อง ปกป้องให้ได้เลย You go I go Here we go
Fusion Rise
เพื่อปกป้องความหวัง จี
อุลตร้าแมนซีโร่เจ้าพ่ออุลตร้า อุลตร้าแมนจี๊ด แมกนีฟิเซนต์
เครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้น มันจะแหวงกัดผู้สร้างอย่างนั้นเหรอ แกมีค่าเพียงเพราะ มียีนของท่านเบเลียนอยู่ในตัวเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็เป็นแค่ของเลียนแบบที่ไม่มีอะไรเลย
ฉันไม่ใช่ของเลียนแบบนะ ฉันคือริคุ อาซากุระริคุ นั่นแหละคือชื่อของฉัน บิ๊กบัสตาเว หมอนั่นบอกว่าฉันเป็นแค่ของเลียนแบบที่มียีนของเบเรียลอยู่ในตัว อุลตร้าแมนเบเรียล พ่อของฉัน
เรม เรม เป็นอะไรไปอะ
อะไรเหรอ
อยู่ดีๆเรมก็นิ่งไปเฉยเลยอะ
ว่าไงนะ
ไม่นะแรม แรม
หรือว่า ความเสียหายที่ได้รับ เพิ่งมีผลตอนนี้
เธอตายแล้วเหรอ เรม
เพราะฉัน เป็นเพราะฉันเอง เรมห้ามแล้วแท้ๆแต่ฉันดันกำลังติดลม
ถ้าหากเข้าใจแล้ว กรุณาอย่าเล่นขว้างลูกบอลในห้องอีกนะคะริคุ
เอ๊ะ
นี่เรม ฟื้นคืนชีพแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้ตายแต่แรกแล้วค่ะ
จำได้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ
คุณคืออาซากุระริคุแม้จะซุ่มซ่ามและมีนิสัยเหมือนเด็กอยู่บ้าง แต่ก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตัวเองเป็น master ของฉันค่ะ
เรม
ตกลงว่ามันยังไงกันแน่อะ
เพราะพวกคุณไม่ฟังที่ฉันพูดและอยากให้ได้รับบทเรียนบ้างนะคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
งั้นที่ว่าสูญเสียความทรงจำ
การแสดงของฉันถือว่าผ่านไหมคะ
สามผ่านไปเลย
ใจร้ายนะเรม รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงแค่ไหนอะ
ระดับตุ๊กตาทองเลย
ขอโทษด้วยค่ะที่ฉันทำเกินไปหน่อย
แต่แรกเริ่มเดิมที มันก็เป็นเพราะนายนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อจริงสิ คุณเรโตะมาเพราะมีธุระบางอย่างใช่ไหมล่ะครับ
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่เออคือว่ามีเรื่องที่อยากบอกริคุคงไว้ก่อนน่ะผมไปพบมาแล้วล่ะคุณไอซากิโมอาสายลับของ เอ ไอ บี
เอ๊ะ
ไรฮะกับเปก้าเลยรู้หมดเลยว่าโมอาเป็นคนของ เอ ไอ บี แบบนี้ถ้าไม่อธิบายตรงๆทั้งสองคนคงไม่ยอมเข้าใจแน่
ริคุง หมายความว่ายังไง
เอ่อคือว่าก็ตามนั้นแหละดีแล้วจริงๆที่เรมปลอดภัยขอโทษครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยว
การพูดคุยตรงๆทำให้สายสัมพันธ์ของมนุษย์ลึกซึ้งขึ้น ถ้าหากฉันมีร่างกายแล้วก็
อย่านะเหรอ
นี่ฟังก่อนเดี๋ยวใจ เฮ้ย
夕焼けに照らされて夢中で語り合う。
目指してるあの場所はもうすぐだと信じて。
誰だってそれぞれ抱えてるもの胸にあって逃げ出したくなるようなことも時にあって、だから仲間と支え合ってくんだ。行こう、最高の明日をつかむために、道なき道をもっと自由に、一人きりでは出会えなかったぬくもりが今強く強く手を引いてくれる。
สายลับของ เอ ไอ บี คุณเซน่ามนุษย์ดาวชาโดเห็นว่าสมัยก่อนเคยเป็นที่รู้จักในชื่อกองโจรอวกาศหรืออะไรนี่ละ แล้วตอนนี้พรรคพวกกองโจรจะต้องการความสงบสุขเหมือนกับคุณเซน่าหรือเปล่านะตอนต่อไปของอุลตร้าแมนจี๊ดเงาของชาโด มัวแต่อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไง
地球の平和のために立ち上がった光の巨人。今、ウルトラマンアークの想像力が新たな未来をつなぐ。円谷プロ造形部エルエスエスの全面監修により最高峰の造形が実現。細かな瞳の表現や幅広い可動域による迫力のポージングなど、強さと美しさをこだわり抜いたウルトラマンアークがここに誕生。さらにウルトラマンアークには欠かせないアーマー換装ギミックを実現。ソリスアーマーをはじめルーナアーマーなど、君の手のひらでウルトラマンアークが究極の進化を遂げる。未来を変えるのはその一瞬のひらめき。今こそ君の想像力を解き放て。エスエイチフィギュアーツウルトラマンアーク、くがつ発売予定。エスエヌエスもチェック。
うわー、ウルトラマンの動画がこんなにいっぱい。チャンネル登録をすると便利なことがいっぱいあるんだね。帰ってペガにも教えなくちゃ。またね。